1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 2 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 32 เอ๊ะ 31 เป็น 33 32 เป็น 36
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 10 2 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30 เป็น 30 31 เป็น 33 32 เป็น 36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 30 32 4 9 36 40 เป็น 40 41 เป็น 44 42 เป็น 48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 25 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50 เป็น 50 51 เป็น 55 52 เป็น 60
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35
7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 13เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 3 6 18 3 7 21 3 3 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 10 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 3 35 7 6 72 7 7 7 4 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 15 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 10 2 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 10 11เป็น110 10 10 12เป็น120 11 1เป็น11 11 2เป็น22 11 3เป็น33 11 4เป็น44 11 5เป็น55 11 6เป็น66 11 7เป็น77 11 8เป็น88 11 9เป็น99 11 10เป็น110 11 11เป็น121 10 11 12เป็น132 12 1เป็น12 12 2เป็น24 12 3เป็น36 12 4เป็น48 12 5เป็น60 12 6เป็น72 12 8เป็น12 7เป็น84 12 8เป็น96 12 9เป็น108 12 10เป็น100 120 12 11เป็น132 12 12เป็น144
2 1เป็น2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 2 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48